รอบสองเข้าไปแล้วท่านผู้ชมรอบนี้ท่าทางจะเสร็จท่านผู้ชมแล้วตำพริกล้ออย่างนี้เสร็จอย่างนี้เสร็จท่านผู้ชมอึ๊บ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 เดินเข้าไปอีกเดินไปอีกเดินเข้าไปเหยียบคานเข้าไปเข้าไปอืมเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอย่างนี้เสร็จตำพริกล้อเฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้แสบซะแล้ว
ช่างมานี่ฮะกอแขนท่านผู้ชมนะริมนานะครับผมนะโอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ฮะหมามันมากระซวกไว้เละเทะเลยท่านผู้ชมนี่ฮะตรงนี้มีรูมีรูแปวนะครับผมเนี่ยในนี่ท่านผู้ชม ฝั่งนี้นะผมนะฝั่งนี้มันก็ขุดเละเทะเลยนะผมเนี่ย <laughs> หมามันขุดไม่ได้ผมตรงนี้มันเป็นตอไม้ผมอ่ะช่างจะจัดนี่เลยท่านผู้ชมกงช่างสายล่านะครับผมเนี่ยวันนี้ช่างใช้เนี่ยในเลยท่านผู้ชมเหยื่อปูนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยรู้เรื่องฮะมาเดี๋ยวช่างจะจัดจากตรงนี้เลยนะครับผู้ชมเรียกให้หนูมันออกมาได้นะครับผมเนี่ย จัดไปท่านผู้ชมมามาเลยท่านผู้ชมนี่ฮะปึ๊บขึ้นไปเนี่ยฮะทีนี้เราเอาสักเนี่ยสลักเหยียบนะผมนะใส่แบบนี้นะท่านผู้ชมมาสวยท่านผู้ชมมาทีนี้เนี่ยน้ำหอมช่างสายลาผมนะฉีดเรียกให้หนูเข้าเหยื่อสองทีฮะหนึ่งสองนี่ครับฉีดใส่ปูเข้าไปเลยท่านผู้ชมมาทีนี้เราจะดักนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ช่างดักนี่คือเดี๋ยวช่างจะแหวกดีๆผมไปดูกันผม
ไม้หมาขุดอย่างเงี้ยเราจะลองดูกันว่ามันยังจะมีตัวอยู่ไหมท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชมนะเห็นตามันไหมวบแวบวบแวบ <laughs> เอาละอย่างนี้ท่านผู้ชมหรือดูก่อนว่าตัวใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมนะตัวนี้มันจะใหญ่หรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> เอาเอามาแล้วท่านผู้ชมนะ มาตรงกลางกลับเลยท่านผู้ชมโอ้แต่ตัวนี้ผมบอกเลยไซโลเลยท่านผู้ชมโอ้โหมาถึงขึ้นหลังกรงก่อนเลยท่านผู้ชม <laughs> รุ่นนี้ผมบอกเลยไม่มีทางลั่นนะครับผมนะกรงแบบเหยียบท่านผู้ชมโอ้ยท่านผู้ชมดูตัวมันท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยตัวนี้ใหญ่จริงๆท่านผู้ชมเอาเอามาถึงก็เกาขนโชว์เลยท่านผู้ชมเนี่ยยืนโชว์เลย ตัวนี้มันจะเป็นมหาเทพหรือเปล่าท่านผู้ชมนะแต่ผมบอกเลยเขี้ยวลากดินแน่นอนท่านผู้ชมนะหนูข้ามไปนะครับผมตัวนี้ใหญ่มากท่านผู้ชมโอ้โหเอาเอาตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นระดับบิ๊กบอสกันเลยนะท่านผู้ชมเอาเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเอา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 เฮ้ยท่านผู้ชมว่ามันหลอกซะแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าไปจะเข้าไปมันมองอะไรมองอะไรอืมไอ้พวกนี้นี่เสียงอะไรก็แก๊กหน่อยไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม <laughs> ดูมันตรวจนะท่านผู้ชมนะมันตรวจตาก่อนนะท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ช่างจะแบบว่าจะให้ดูกันแบบเรียวๆกันเลยนะท่านผู้ชมนะว่าหนูมันจะเข้ากรงเนี่ยหรือมันจะไม่เข้าท่านผู้ชมเนี่ยมันจะทำไงกันก่อนท่านผู้ชมนะมันจะฉลาดแค่ไหนนะท่านผู้ชมนะแล้วมันจะลีลาไหมท่านผู้ชม <laughs> รอบสองเข้าไปแล้วท่านผู้ชมรอบนี้ท่าทางจะเสร็จท่านผู้ชมแล้วตำพริกล้ออย่างนี้เสร็จอย่างนี้เสร็จท่านผู้ชมอึ๊บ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 เดินเข้าไปอีกเดินไปอีกเดินเข้าไปเหยียบคานเข้าไปเข้าไปอืมเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอย่างนี้เสร็จตำพริกล้อเฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้แสบซะแล้วท่านผู้ชมเนี่ย มันบอกเข้าไปอีกไปเหยียบคานนี่เสร็จช่างสายล่าสิ ดูมาดูมาโอ้โหตัวนี้ท่าทางจะลายซะแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยดูมาดูมาเข้าไปข้างหลังครับไปแหกหาข้างหลังท่านผู้ชม ยังไง ยังไงยังไงยังไงขึ้นแล้วไปอีกแล้วท่านผู้ชมนะโอ้โหพยายามแหกแหกเออมันบอกว่าปูยิ่งรักอยู่ตรงนี้บอกว่าเฮ้ยทำไมเข้ายากเข้าเย็นจังวะ เออเออยังไงไงเขามันมาฝั่งนี้อีกท่านผู้ชมนะเออ ปูอยู่ตรงนั้นปูอยู่แล้วมันต้องมาเข้าฝั่งฝั่งซ้ายนี่โอ้โห แหกตรงนั้นมันเข้าไม่ได้ ตัวนี้ผมบอกเลยท่าทางจะประสบการณ์ล้นเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ย แต่ตอนนี้มันต้นฤดูนะครับผมเนี่ยเอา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 มันต้นฤดูนี่ผมบอกเลยน่าจะเสร็จช่างท่านผู้ชมนะวันนี้เดี๋ยวช่างจะตำพริกไว้รอ เออเออดูมาดูมาขึ้นไปเลียใหญ่เลยท่านผู้ชมเนี่ยมันบอกปูอยู่นี่น้ำลายหกเลย โอ้โหตัวนี้แสบซะแล้วแสบซะแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวให้มันวนไปก่อนนะท่านผู้ชมนะเราลองดูกันผมนะพฤติกรรมของหนูนี่ผมบอกเลยไม่มีค่อยค่อยได้เห็นกันนะผมนะก่อนที่มันจะเข้านะผมเนี่ยเอาเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเข้ารอบนี้ท่าทางจะไม่เหลือท่านผู้ชมเออกัดแล้วเอา ปูตัวใหญ่ผมเนี่ยมันกัดดึงออกมาเอารอบนี้ท่านผู้ชมรอบนี้ท่าทางจะเสร็จอย่างนี้เสร็จไหมท่านผู้ชมเออเอาขาเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละเหยียบแล้ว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 นั่นแหละเหยียบกดกดลงกดลงกดลงเรียบร้อยท่านผู้ชมเลยครับตีด่างไปทีนึงมันบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรตีด่างวะชิบหายแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่โกงช่างสายล่านี่วะพลาดซะแล้วเอาโอเคท่านผู้ชมนะเราไปดูกันตอนเช้าผมเจ้าตัวนี้แสบจัดผมไปฮะ
มองไกลๆนะท่านผู้ชมมองดูแล้วเหมือนกรงมันดีอยู่นะท่านผู้ชมไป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 นี่ฮะดูนะดูผ่านกล้องก่อนนะท่านผู้ชมฮือฮือฮือไอ้มีตัวนี่วะเอาใหญ่ด้วยท่านผู้ชมอ่านี่กล้องของเรานะท่านผู้ชมนี่ฮะ อ้าวเรียบร้อยนะครับผมเลยไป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 โอ้โห บัลล่าเลยเอาละอย่างนี้รู้เรื่องครับผมนี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงท่านผู้ชมโอ้โหใหญ่ซะด้วยนี่ครับอ่านี่ตรงนี้รอยหมาขุดนะครับผมนี่ครับโอ้โห ผมว่าแล้วตรงเนี้ยมันต้องมีตัวแน่นอนนะผู้ชมอ้าวนี่นี่นี่ท่านผู้ชมโอ้โอ้ย ตัวนี้โลขวาท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหใหญ่จริงๆท่านผู้ชมเอาสนใจนะครับผมเนี่ยโกงช่างสายล่านะผมนะโกงช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ